มาลองนั่งเบาะหลังของ ZEEKR 7X กันต่อนะคะ คันนี้คือเขาสามารถปรับเบาะแถวหลังอะให้แบบเอนได้ โดยกดปุ่มไฟฟ้าที่ด้านข้างได้เลย ฝั่งซ้ายก็มีเหมือนกัน ถ้าสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณนี้ อันนี้คือตั้งสุดแล้วนะ ถือว่าสบายมากเพราะว่าเบาะเขากว้างเนาะ แล้วก็ถ้าเอนสุดก็จะได้ประมาณนี้ Legroom ก็คือเหลือเยอะ headroom ก็คือเหลือๆนะคะ ถ้าเปิดม่านบังแดดวิวบนหัวเราก็คือเป็นหลังคากระจกเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี้มีช่องวางแก้วมาให้ แล้วก็มีตรงนี้อีกช่องวางของ แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้ทั้ง Type A แล้วก็ Type C เลย ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ของมาให้สองข้าง ส่วนตรงกลางตรงนี้ไม่ได้จะมีแอร์นะคะ จะเป็นช่องใส่ของมาให้แค่นี้ แล้วก็แอร์จะอยู่ที่ตรงเสาทั้งสองข้างมากกว่า โอเค มี ambient ตรงนี้ ambient สามารถไล่สี two-tone ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลังความพิเศษของเขาคือ เขาสามารถปิดม่านบังแดดแบบไฟฟ้าได้อะอันนี้เราปิดกระจกอยู่ใช่ไหม เราสามารถกดปิดกระจกค้างอีกทีหนึ่ง เขาก็จะขึ้นมาเป็นม่านบังแดดไฟฟ้าแบบนี้ มีมาให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลย เวลาจะกดปิดก็คือปุ่มเดียวกับปุ่มเปิดกระจกเลย ดันลงแค่นี้นะคะ เวลาจะเปิดปิดกระจกก็คือปุ่มนี้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้มีกล้องให้สำหรับเบาะหลัง ก็คือถ้าเราแบบว่ามีลูกนั่งคาร์ซีทอยู่จะเปิดดูลูกก็เปิดเอาไว้ แล้วก็กดดูจากหน้าจอข้างหน้าได้ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีไฟ นี่ อันนี้เป็นไฟแบบกดนะ แล้วก็มีที่โหนมาให้ทั้ง 4 เบาะเลย โดยรวมนั่งหลังถือว่านั่งสบายนะ ก็คือ ZEEKR 7X เขาตั้งใจทำมาเป็นรถครอบครัวอยู่แล้ว ถ้าใครอยากดูรีวิวรอบคันแบบเต็มๆนะคะ รอดูรีวิวของพวกเราได้เลย